โด่งมาลูกนี้น้องไม้ก็โด่งกลับโอ้โหแรลลี่กันมันมากครับตกแล้วลูกนี้โอ้โหต้องชมพี่ตุ๊กตานะฮะ น้องไม้ก็โด่งกลับโอ้โหแรลลี่กันมันมากครับตกแล้วลูกนี้โอ้โห
It's the motherfucking Eagle Double G.
สวัสดีครับแก๊งลูกเจี๊ยบตอนนี้เราอยู่กับคู่ผสมนะครับมีสมาชิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็มีพี่ศิวักครับแล้วก็น้องไม้นะครับพี่ปักแล้วก็พี่ตุ๊กตานะครับทั้ง4คนนี้ใหม่ๆจริงๆนะฮะตอนนี้พี่ศิวักจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะ พี่ตุ๊กตาหยอดลูกนี้พี่ตุ๊กตายังได้แบ็คแฮนด์มากลับมาได้อยู่พี่ตุ๊กตาหยอดมาพี่น้องไม้รับอย่างสวยฮะตั้งมาอีกทีพี่ศิวะยังเหนียวอยู่ตบลูกนี้น้องไม้รับด้วยความเหนียวแน่นพี่ศิวะรับยิง โด่งมาลูกนี้น้องไม้ก็โด่งกลับโอ้โหแรลลี่กันมันมากครับตกแล้วลูกนี้โอ้โห ต้องชมพี่ตุ๊กตานะฮะ ขณะที่ทุกคนกำลังใส่แรงกันอยู่พี่ตุ๊กตาเปลี่ยนกระแสเกมนะกลายเป็นลูกหยอดช้าๆนะซึ่งได้แต้มนะแบดมินตันไม่ได้แข่งกันที่ความแรงอย่างเดียวนะแข่งกันที่สมองร่างกายความว่องไวที่สำคัญก็คือเราได้สุขภาพกันนะฮะไม่ว่าจะเล่นมือไหนลูกเจี๊ยบหรือว่ามือหนักนะครับ ซึ่งแก๊งลูกเจี๊ยบเนี่ยเราก็เล่นกันเบาๆอย่างนี้นะซึ่งมาอยู่ในเกมแล้วครับน้องมายังรับได้อยู่พี่ปักตบลูกนี้โอ้โหสวยงามนะฮะเป็นการตบระหว่างเส้นนะครับตบมาทางพี่ศิวะนะฮะ ซึ่งรับได้ยากนะครับเป็นลูกตบหน้าเน็ตนะฮะ พี่ตุ๊กตาเสิร์ฟมาลูกนี้ แล้วก็พี่ตุ๊กตายัง control มาเน็ตข้างๆครับน้องมาโยนยาวไปปุ๊บ อ้าวตีแป๊กนะครับขอโทษนะครับผมไม่ได้ดูกล้องนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้สถานการณ์ฝั่งคู่ผสมฝั่งนู้นค่อนข้างได้เปรียบนะฮะ พี่ตุ๊กตาโยนยาวๆมา พี่ปัก control มาลูกนี้ออกไปนิดเดียวนะฮะ เสียดายนะฮะ ฝั่งนี้ได้แต้มบ้างนะครับเป็นคู่สูสีแล้วฮะตอนนี้เริ่มสกอร์เริ่มสูสีนะฮะ พี่ศิวะโยนไปพี่ปักตีอู้เสียดายนะว่าวนิดเดียวนะ แต่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะฮะ บัดดี้ก็บอกเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรนะฮะไม่มีใครว่าซึ่งกันและกันนะฮะแก๊งลูกเจี๊ยบเน้นมิตรภาพมากกว่าคะแนนนะฮะตอนนี้พี่สวะโอ้โหลูกเมื่อกี้สวยงามครับลงเส้นพอดีเป๊ะนะฮะต้องยอมจริงๆลูกเมื่อกี้ น้องไม้เสิร์ฟลูกนี้ดวลกันตรงกลางแต่ว่าฉีกมามุมนะฮะสวยงามมากฮะเมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนทิศทางนะครับจากลูกอยู่ตรงกลางอยู่ครับเข้ามุมนี้ทำให้รับได้ยากมากๆนะฮะ ถือว่าพี่ปักตีได้ฉลาดมากๆครับถึงลูกไม่แรงแต่ว่าผมบอกเลยว่าทิศทางคมกริบนะฮะยิ่งกว่าใบมีดอีก เอานะฮะพี่ศิวะโยนไปแล้วลูกนี้หยอดเบาๆลงนะฮะโอ้ ต้องชมพี่ตุ๊กตาเป็น สายบ้านทองหยอดแน่เลยนะครับหยอดได้สวยงามมากนะฮะ ตบลูกนี้หยอดซ้ำอีกทีสวยงามนะฮะ โหถือว่าพี่ตุ๊กตาเก็บงานดีมากเลยนะฮะ ตอนนี้นะมาดูลูกสุดท้ายกันนะพี่ปั๊กเสิร์ฟลูกนี้ออกนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวแถมให้อีกลูกหนึ่งนะฮะตอนนี้พี่ศิวะเสิร์ฟมาลูกนี้ มาเกี่ยวลูกนี้นะพลาดไปนิดเดียวนะฮะ ต่อไปนะแถมอีกลูกหนึ่งนะกันนะพี่ศิวะเสิร์ฟลูกนี้พี่ตุ๊กตาตบ พี่ปักโยนขึ้นไปพี่ปักไม่ต้องรับครับเพราะว่าลูกออกนะฮะโอเคนะใครอยากเล่นสนุกสนุกเบาๆขำๆนะครับแก๊งลูกเจี๊ยบขอเชิญเลยนะครับสำหรับสังคมแบดมินตันมือใหม่มือเบานะครับมาได้เลยนะยังไงก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ